เลย
จริงเหรอ
จริงตอนไอ้มีดไอ้นั่นไอ้มีดไอ้ คุณบอกให้ไปขุดไอ้ใบไม้อ่ะ
เออ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณถลอกหนังมันได้เหรอ
โอ้โหนี่มา
อะไรอะไรพี่อะไรพี่
มา
ผมเจอผมพี่ช่วยผมเจอบอสอีกแล้วว่ะ บอสข้างหน้าคุณอ่ะ
อะไรวะ
บอสอ่ะแล้วประเด็นคือบอสจะโดนแดดไม่ได้นะประเด็นอ่ะเอาเล่นโดนแดดได้
ตกใจเลยเมื่อกี้นี่ตอนที่ว่ามาหากูนะผมเห็นไอ้ผีกำลังมาเป็นร้อยล้านสามแสนหมื่นตัวกำลังพุ่งมาหาหน้าผมเป็นบอสด้วยโอ้น่า
เออใช่ผมก็เห็นบอสเหมือนกัน
เฮ้ย งัว
คุณนี่บอส คุณไปตัดไม้เร็วไปหากระบองมา
มีอยู่แล้ว มีอยู่สองอัน เนี่ยสำรอง วิเต่าเกม Minecraft นี่ ของจีนนี่เถื่อนเองด้วย
เออ
ไม่เลยวะ
แต่ว่าบอสมันอึดจังเลยวะมันเกิดอยู่แล้วพี่ช่วยมาช่วยผมที
อุ้ยคุณผมว่าเต่ามันต้องคาบอะไรได้สักอย่างแหละ
เต่าครับเลย
มันต้องคาบอะไรได้สักอย่างเลยเต่า
เต่าอะไร
เต่าแดง
เต่าแดง <laughs> คืออะไรอ่ะ
ก็เนี่ยเต่ามันแดงอ่ะมันไม่ได้สีเขียวอะไรเงี้ย
ไหน
เนี่ยผมทดลองไหนตัวเนี้ย
แล้วคุณถลอกมันยังไงอ่ะคุณก็พามันคุณคุณ
ผมทดลองทีเดียวมัน
คุณมาตรงที่มันแคบแคบหน่อยดิ <laughs> ผมไม่เห็น
มันหมดแล้วอ่ะถลอกทีเดียวเลยนะมันพังเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวให้ผมให้คุณถลอกเองแต่ผมขอค้าขวานก่อนได้ไหม
คุณ ตายแล้ว
อ่าทีนี้เราจะได้ขวานแล้วนะเรามาสาระกันดีกว่าเมื่อกี้ไร้สาระมากเลยเอาไปช่วยเดี๋ยวผม
เออ
เอ่อผมเอ่อ สติ๊กเอาจากไหนนะไปช่วย อ๋อจะเอาจากไอ้นี่โอเค
ไม่จับกิ่งไม้
คุณโดมคว้าขวานคุณนะผู้ช่วยเราจะมีขวานเหมือนเขามั้ง เอาแล้วผู้ช่วยทีนี้ผมมีขวานนะคุณแล้วคุณ พร้อมหรือยังไง
ไม่ทำ
ทีนี้ เราเหลือแค่ว่ามันจะมีอะไรให้เราอีกไหม ก็คือมันจะอะไรให้เรา เอ่อต้องใช้ในการชีวิตรอดครั้งนี้ไหม
เฮ้ยคุณคุณผมวิ่งไว
ทำไมอะคุณวิ่งไงคุณเดอะเฟสเหรอ
ฟิวฟิวฟิวผมกินหัวใจแล้วผมวิ่งไวแป๊บเดียว
เฮ้ย อะไรวะ ทำไมผมถือสองมือได้ ขวานเฮ้ย ผมถือขวานสองมือได้
คุณอยู่ไหนผมไม่ดู
เฮ้ยโคตรเท่ คุณไม่ช่วยไม่ช่วยมันอยู่ที่บ้านรับเราอะ
อ๋อ
นี่นี่นี่
ไหน
อ๋อไม่ผมอยู่นี่เอามา คุณดูมาดูโคตรเท่
ไม่มูใหญ่มุมใหญ่ขนาดนั้นวะ
ไม่ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
ใหญ่มุมโคตรใหญ่เลย
ไม่ได้แย่มุมนะไม่ได้เถาวัลย์นะสมังว่าควันขวานเนี่ย ถ้ามันไม่ใหญ่ผมจะพันได้ไงอะ มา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 ดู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 ผมนะเรียกว่าผมบอกเลยว่าผม ผมเป็นผมผมผมแข็งแกร่งนะ ผมถือขวานสองอันได้นะ
อ๋อ
ดูดี ฉับที่หัวแตกเลยนะ
เก่งเก่ง
อ่าทีนี้ทีนี้ผมให้คุณแล้วเอาไป เดี๋ยวผมจะสอนวิธีตัดไม้อย่างเบสิกของเรานะฮะ หันหน้าไปเทบล็อกที่เราต้องการตัด แล้วก็ ทีนี้
ตัดบนบ้าน
แปรรูปมัน
เดี๋ยวก็ไม้ร่วงหมดแล้วคุณ
ไม่ร่วง
เออไม่ต้อง
คุณคิดมันร่วงเหรอ
ไม่ต้องหรอกนะครับไอ้ Minecraft จีนี้มันเถื่อน
ผมทำไม่เป็นแล้วนะ วิธีแปรรูปไม้ก็ตัดอย่างนี้เลยป่ะ
คุณนี่เราอยู่ในบ้านแบบนี้จริงๆเหรอ
ตัดขาย
อยู่แบบนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวถ้าเราสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ค่อย
มัน มันไม่ใช่อย่างนี้ไปเนี่ย มันต้องหาอะไรอีกเปล่าวะ วิธีน่ะ วิธีใช้งานมันอ่ะ อ่าจำไม่ผิด มันต้อง ตัดด้วยขวานี้ป่ะ ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า เออ แล้วคุณจะทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมกำลังสร้างที่อยู่นี่
อ๋อช่างเหรอ โอเคโอเค คุณช่วยพาน้ำคุณช่วย อาศัยน้ำไหลมาหน่อยดิ ผมต้องการน้ำมากเลยอะ เดี๋ยวเราหนาวมากนะประเด็นอะผมหนาว
ใช่ อะไรวะ
ผมหนาวอ่ะ คุณทำไงดีมันดี ผมตัดไม้ไม่ได้ว่ะทำไงดีอ่ะ เรามีขวานแล้วนะ แต่แค่เหลือแค่เดียวอ่ะ มันต้องใช้อะไรอีกเปล่า อืม หรือว่า มันเอาไปคราฟเลยได้ป่ะ มันแปลว่าอะไรวะดูดิ อืม คือมันบอกวิธีคราฟป่ะ วิธีตัดป่ะ อันนี้ไม่มั่นใจว่ะ